ไร่ซาไกสวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะชวนทุกคนมาทำเมนูอาหารเพื่อสุขภาพนั่นก็คือผัดผักไชยานั่นเองนะคะ แรกเราก็ไปเก็บผักไชยามาก่อนค่ะ แล้วก็เด็ดก้านที่แข็งๆออกนะคะ ให้เหลือแต่ก้านอ่อนๆ หรือว่าอวบๆที่เราสามารถเคี้ยวได้นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วเราก็หั่นตามต้องการเลยค่ะ ส่วนพี่จะหั่นแบบนี้นะคะ ต้นเขากรอบอ่อนอยู่แล้วนะคะ ยอดอ่อนๆพี่เก็บมาใหม่ๆเลยค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปตั้งกระทะกันเลยค่ะ วันนี้จะใช้น้ำแทนน้ำมันนะคะ ก่อนอื่นเราก็จุดเตาแก๊สปิกนิกของเราก่อนเลยค่ะ อันนี้เป็นเตาส่วนตัวของพี่นะคะ พี่ก็จะมีไว้ประจำในบ้าน เสร็จแล้วเติมน้ำไปนิดหน่อยนะคะ วันนี้เราจะใช้น้ำเปล่าผัดแทนน้ำมันนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีนะ
เมนูนี้เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพ แต่ว่าขี้เกียจทำอาหารที่มันยุ่งยากนะคะสำหรับเมนูอาหารสุขภาพเนี่ย บางเมนูก็ยุ่งยากเกินไปนะคะ ไร่ซาไกก็เลยจัดเมนูง่ายๆที่ตัวเองชอบนะคะ มาแบ่งปันทุกท่านที่ไม่ชอบความยุ่งยากค่ะ
หลังจากที่น้ำเราเดือดแล้วเราก็ผัดผักไปเรื่อยๆจนกว่าผักจะสุกนะคะ ใช้เวลาไม่เกินสามนาทีค่ะ ส่วนพายที่พี่ใช้เนี่ยเป็นพายซิลิโคนนะคะ ใช้กับความร้อนได้ค่ะ เสร็จแล้วพี่จะตอกไข่วันนี้เป็นการตอกไข่มือเดียวค่ะ ก็จะออกมาเละแบบนี้เป็นการตอกไข่มือเดียวครั้งแรกของพี่นะคะ เหมือนเชฟมืออาชีพที่เขาตอกไข่มือเดียวกันของพี่เนี่ยแตกทั้งสามใบเลยค่ะ วันนี้เราจะเพิ่มโปรตีนด้วยไข่สามใบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ผัดเอาผักมากลบๆไข่เพื่อจะให้ไข่สุกนะคะ ไข่ของพี่พี่ก็จะไม่ชอบสุกมากเท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นสุกแล้วเราก็จะทำการปิดแก๊สนะคะ เตรียมตักใส่จานเลย วันนี้พี่จะไม่ปรุงรสใดๆทั้งสิ้นนะคะ ปกติด้วยเกลืออย่างเดียว แต่วันนี้ไม่ปรุงรสเพราะว่าเดี๋ยวจะทำน้ำจิ้ม เสร็จแล้วเราก็ใส่จานเตรียมเสิร์ฟได้เลยเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันก่อนนะคะ น้ำจิ้มของพี่ก็จะมีซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอยพริกลงไป ซอยกระเทียมนะคะ แล้วก็ซอยหอมลงไปค่ะ แค่นี้ก็เพิ่มรสชาติได้นะคะ ที่พี่ไม่ใส่เกลือในการผัดก็เพราะว่าเดี๋ยวเรามีน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวมันจะได้เกลือเยอะเกินไปทำให้ตัวบวมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ถึงเวลามาชิมกันแล้วนะคะ นี่ บางคนบอกว่าจะอร่อยได้ไง ถ้าคุณหิวรับรองว่าอะไรก็อร่อยหมดทุกอย่างละค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ